สวัสดีครับ พบกับช่องวรดา Chanel กับวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ มาอัปเดต การเจริญเติบโตของต้นไม้ที่สวน นี้จะเป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทอง ต้นเล็กนิดเดียว น่าจะไม่ค่อยพอน้ำเท่าไหร่ ก็ให้หวี 3-4 หวี น่าจะได้กินครับตัวนี้ ต้องค้ำไม้เพิ่ม ในร่องนี้ก็ปลูก ต้นผัก กันจองไว้นะครับ ในร่องมีน้ำ ก็เลยลองขยายพันธุ์ไว้ เผื่อได้กิน อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ ตัดเครือไป2เครือแล้ว นี่ต้องขยายพันธุ์ออก เพิ่ม ค่อนข้างร้อนวันนี้ ส่วนข้างๆ เขาก็มาอยู่แล้วนะครับ พักผ่อนเสาร์อาทิตย์เขาก็มา ปลูกผสมผสานกันไว้ สักวันคงได้กินนะครับ แต่ตอนนี้กล้วยฝรั่งได้กินละ เดี๋ยววันนี้จะมีเก็บฝรั่งด้วยครับวันนี้ หงเปาสือ สีกัวปาล่า สองสายพันธุ์นี้ที่ห่อไว้ 2 เดือนกว่าแล้วครับ อันนี้มะขามเทศเข้าปีที่2ยังไม่ติดดอกติดฝักเลย ไม่รู้พันธุ์อะไร เห็นเขาบอกว่าพันธุ์สีชมพูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ซื้อในเพจนะครับ ก็รอดูว่ามันติดฝักมันจะเป็นอะไร กล้วยน้ำว้าเตี้ย นี่น่าจะได้ตัด เครือบ่มแล้วครับ แก่เต็มที่แล้ว อันนี้ต้นกระท่อม ก้านแดงปลูกไว้หนึ่งต้น ประดับสวนไว้ครับ นี่ก็ขนุน ทีแรกปลูก ต้นเดียว ทีนี้กลัวมันจะไม่รอดก็เลยปลูก ข้างๆไว้ต้นหนึ่ง ปรากฏว่ารอดทั้งสองต้นก็เลยปล่อยเป็นต้นคู่เลยครับตอนนี้ มะพร้าวก็โตแล้ว หลังจากตัดหญ้าใส่ปุ๋ยให้สัปดาห์ก่อน ก็มีชีวิตชีวาขึ้น วันนี้ว่าจะขุดคลองไส้ไก่ ล่องตรงกลางนี้เพื่อกักเก็บน้ำให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ครับ วันนี้ก็จะขุด ยาวไปเลยครับ มันถึงสุดแปลงเลย เหมือนกับฝั่งนี้ครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ หล่อเลี้ยงต้นไม้ น่าจะดีขึ้น ส่วนมะม่วงนี้ก็ ตัวนี้เป็นน้ำดอกไม้สีม่วง เข้าปีที่2แล้วเนี่ย ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้ เป็นมะม่วงเบาใต้ ถัดไปโน่น จะเป็นมะม่วง สามฤดูครับ มีต้นขี้เหล็ก นึกว่าจะไม่รอด รู้สึกว่าเขาเจริญเติบโตได้ดี น่าจะเป็นร่มเงาได้ ในอนาคต นี่กิ่งทดลองตอนมาปลูกนะครับ เป็นมะม่วงเบาใต้ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ส้มโอนี่ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านเกิดแล้ว ต้องหามาปลูกใหม่ครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นมะละกอ มาเลยนะครับ ปลูกไว้ เผื่อได้กิน จะติดดอกแล้วด้วย เป็นต้นกระเทยด้วยครับตัวนี้ ดอกกระเทย จะได้กินละ 2-3 เดือน จะไปดูฝรั่งกัน อันนี้ซิกัวปาล่า อันนี้เก็บได้แล้ว ส่วนชุดนี้ห่อไว้ สัปดาห์ก่อน ก็เริ่ม โตแล้วเดี๋ยวต้องหา ไม้มาค้ำกิ่งไว้นะครับวันนี้ทดลองไว้ผล โอ้1 ปี ที่เริ่มเติบโตดีครับ เดี๋ยวต้องห่อเพิ่ม หรือไม่เอาดี ก็น่าจะเอาครับกิ่งละต้นเอาไอ้โทษที กิ่งละลูก สงสารกิ่งเขา กิ่งละลูกพอ ทดลอง นี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง สอง สาม นี่น่าจะเก็บได้ละ แก่ละ ซีกัวปาล่ามีอยู่3ต้นครับ กะไว้จะเอาไปทำเป็น แม่พันธุ์ ในปีถัดไปครับ เราจะได้ตอน แต่ปีนี้ลองชิมลูกดูก่อนว่าโอเคไหม ส่วนด้านนี้2ต้นนี้ก็จะเป็น หงเปาซือนะครับ น่าจะมีได้เก็บหลายลูก นี่ก็เก็บได้นะ นี่กิ่งอ่อนเลย ลืมค้ำกิ่งไว้ด้วย เอ็นใส่แล้วน่าจะเก็บได้นะ ต้นนี้เดี๋ยวต้องตอนกิ่ง เลี้ยงต้นไปสักพักก่อนครับเดี๋ยวจะได้ตอนกิ่งออก ปีนี้ลองทดลองชิมดูก่อนสัก 5-6 ลูก ว่าโอเคไหม กล้วยน้ำว้าเบาตัวนี้ก็ออก ปลีอีกแล้ว ข้างกล้วยก็ลงขาไว้ครับขาเหลือง ปลูกแซมๆไว้ เดี๋ยวก็โตครับสักพักหนึ่ง ได้น้ำได้ปุ๋ย มีกล้วยหอมกอที่2 รู้สึกว่าผักนี้มันชอบในร่องน้ำดีจริงๆ ครับก็ประมาณนี้ครับ วันนี้น่าจะ มาขุดคลองไส้ไก่ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ให้ต้นไม้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็น โซนที่ปลูก เป็นสะเดาทวายนะครับ พันธุ์ขาวผ่อง แล้วก็ไผ่ กิมซุงไผ่เลี้ยงหวาน มะม่วงตอนนี้มันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ นี่น่าจะไม่สมบูรณ์ละ เด็ดทิ้ง เหลือไว้3ลูก 1 2 3 4 5 6น่าจะ7ลูก สะกันครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้าครับแทงปีออกมาอีกแล้ว มะพร้าวก็ ใส่ปุ๋ยไปสัปดาห์ก่อน ก็เริ่มโต ผัก อันนี้มันเขาเรียกว่าผัก อีหล่ำ ก็เริ่มเติบโตแล้วครับ ด้านข้างนี้มันจะเป็นกระเจียวนะครับดอกกระเจียวต้นกระเจียว เดี๋ยวหน้าแล้งนี้ต้องขุดออก ขยายพันธุ์เอาหัวมันไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้ก็น้ำว้านี่ก็แทงปีแล้ว ปีสุดแล้ว น้ำว้าบ้านนี่นะครับ ตัดปีเลย ส่วนเครือนี้ก็อีก 2 สัปดาห์ตัดได้ ตัดบ่มได้ ส่วนต้นนี้จะเป็นฝรั่ง เฟิ่นหงมี่ ตอนนี้เก็บชุดนี้ก็จะพักต้นแล้ว สงสารต้น แล้วก็มีได้เจ็บหลายลูก ขอบบ่อก็เคลียร์ออกหมดแล้วครับสัปดาห์ที่แล้ว โล่ง นี่ก็ต้องใส่ปุ๋ย พรวนดินบำรุงต้น พักต้น สัก1 เดือนนะครับ ให้เขาสะสมอาหารก่อน แล้วค่อยเอาลูกต่อ ในบ่อนี่มีปลานะครับเป็นปลาธรรมชาติ ปล่อยปลาทับทิมไว้200 ตัวไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า ปลาเตี้ยนะครับ ปีใกล้จะสุดแล้ว ครับก็ประมาณนี้ มีขุดคลองไส้ไก่เพิ่มนะครับ เพื่อรองรับน้ำเลี้ยงต้นไม้ ดินค่อนข้างแข็งอยู่บางจุด ต้องใช้น้ำแช่ไว้ก่อนครับ ขุดสักครึ่งแปลงวันนี้ ได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยว รอดูอีกทีครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ ฝากติดตามกับช่องวรดา Chanel เกษตรวันหยุด ด้วยนะครับสวัสดีครับ